สวัสดีค่ะ พบกันใน EP ที่ 7 นะคะ ตามหัวข้อเลยนะคะ ก็คือ GRX ดียังไง และ GRX คืออะไรนะคะ GRX ตัวนี้เลยนะคะ ที่เจี๊ยบกินอยู่ ตอนนี้หมดแล้วนะคะ กินจริงๆนะคะ หมดเกลี้ยงเลยกำลังรอของที่ส่งมาจากไทยอยู่นะคะ GRX ก็คืออาหารเสริมนะคะ ที่ไปช่วยกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายค่ะ เจี๊ยบขอเน้นย้ำตรงนี้นะคะว่า GRX ของเราไม่ใช่ยารักษาโรคใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราเป็นเพียงอาหารเสริมที่ไปช่วยให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนประกอบหลักสำคัญนะคะ ได้แก่สารสกัดจากองุ่นนะคะ ที่เรียกว่าเลสเวอราทอนนะคะ ที่มีประโยชน์ดังนี้คือช่วยให้ชะลอความชราของร่างกายเรานะคะ ไปช่วยชะลอความแก่ของเซลล์ของเรานะคะ ให้มีความสามารถในการขับสารพิษออกจากร่างกายนะคะ แล้วก็ยังช่วยลดปริมาณของคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดด้วยนะคะ เป็นการลดคอเลสเตอรอลชนิดที่ไม่ดีออกไปจากร่างกายนะคะ แล้วก็ลดโอกาสในการเกิดมะเร็งด้วยนะคะ แล้วก็ยังช่วยการ ป้องกันการเสื่อมของเส้นประสาทด้วยนะคะ แล้วก็ยังช่วย ลดการ เกิดโรคอัลไซเมอร์อีกต่างหากนะคะ เนี่ยแหละค่ะเป็นข้อดีของสารสกัดจากองุ่นของเรานะคะ แล้วก็ยังมีสารสกัดจากพลูคาว ตัวนี้เป็นพระเอกของเราเลยนะคะ พี่ๆลองเข้าไป search ดูนะคะ ว่าพลูคาวมีประโยชน์ยังไงต่อร่างกายบ้างนะคะ แล้วก็พลูคาวของเรานะคะ อันนี้เจี๊ยบจะขอสรุปให้สั้นๆแล้วกันนะคะพลูคาวนะคะมีคุณสมบัติในการ กระตุ้นไขกระดูกให้มีผลิตสเต็มเซลล์นะคะ ที่มีคุณสมบัติในการช่วยฟื้นฟูภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะ ให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังช่วยฟื้นฟูการอักเสบแบบเฉียบพลันนะคะ แล้วก็ยังช่วยต้านทานการอักเสบของเซลล์ต่างๆอีกด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ วิตามินยูค่ะ เคยได้ยินกันบ้างไหมคะ วิตามินยูนะคะ จะช่วย บำรุงฟื้นฟู สุขภาพผิวนะคะ แล้วก็ยังบำรุงผิวหน้าให้มีความขาวกระจ่างใสอีกด้วยนะคะ ช่วยในการเพิ่มอัตราการเผาผลาญของ ฮอร์โมนนะคะ แล้วก็ยังช่วยลดการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งนะคะ ช่วยในการฟื้นฟูของแผลที่พุพองนะคะ ช่วยในการบรรเทาอาการปวดท้องที่มีสาเหตุจากแผลในกระเพาะอาหารอีกด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยแหละค่ะ คือเป็นส่วนประกอบหลักๆสำคัญนะคะของ GRX ของเรานะคะ แล้ว GRX ของเรานะคะ เป็นพระเอกของธุรกิจ indeem ของเราณเวลานี้เลยนะคะ ใครๆก็ต้องอยากจะทดลองเพื่อจะ ให้ร่างกายของเราแข็งแรงใช่ไหมคะ การทำธุรกิจindeemของเรานะคะ ไม่ได้เฉพาะเงินอย่างเดียวนะคะ เรายังได้สุขภาพที่แข็งแรงอีกด้วยค่ะ นี่แหละค่ะก็คือประโยชน์ของ GRX ที่เจี๊ยบกล่าวมาทั้งหมดนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจอยากจะทดลอง GRX ของเรานะคะ สามารถทักมาหาคนที่ส่งคลิปวิดีโอให้กับท่าน หรือว่าอยากจะสมัครสมาชิกเข้ามาร่วมธุรกิจกับindeemนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ หรือจะทักเข้ามาหาเจี๊ยบได้โดยตรงเลยก็ได้นะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใน EP หน้า สวัสดีค่ะ